พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง กันทยากสิพามาเบิงทางน้ำท่วมเนาะ เป็นหยังจังพามาเบิงทางน้ำท่วม เพราะว่ากันทยาไปขุดมัน ถามว่าขุดมันหนีน้ำบ่พี่น้องก็ขุดมันหนีน้ำ แต่ ปลามันกันทยาบ่ทันน้ำท่วมเนาะ แต่มันท่วมทางพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิงทางกันพี่น้อง ว่ามันท่วมหลายท่วมหน่อย นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางไปเอามันเนาะ มันท่วมทาง ไปบ่ได้แล้วพี่น้อง ทางมันตัดแล้ว เดี๋ยวเสียงรถกำลังเอาเรือมาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
งั้นลงเลยพ่อเอาลงเลย เอ๊ะ ขนของขนของก่อน
อันนี้ก็จะเป็นรถเอาเรือมาแล้วพี่น้อง เอามาจอดไว้ แล้วก็ให้ลูกชายไปส่งขับรถไปเอารถอีแตน จอดพุ่น
นี่
จอดพุ่น จอดพุ่น
โอ้โดย เออ
เออ
พ่อเข้าทางนี้
เดี๋ยวเฮาเขาเดี๋ยวเฮาเอาจอดนี่
เอาจอดนี่เอาฝนนั่นแหละ
เออ นั่นละแอบแอบนี่
นั่นแหละแอบเข้าเลย
เพราะว่ามันบ่มีรถไถเข้ามาแล้วมันท่วมแล้วเบิดแล้วทางพุ่นท่วมเบิดแล้วไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้บ่ มันกำลังขึ้นตัวนี้
เออกำลังขึ้น อันนี้ก็
มาตัวเดียวบ่
คนเดียวขับรถสองคันพี่น้อง อันนี้เป็นรถเสียเบน ชีวิตวิถีชาวบ้านของเฮาเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เตรียมไปแล้วพี่น้อง เตรียมไปแล้ว หน้าที่ไผกับหน้าที่มันละมื้อนี้ เอาคืนไปพายเอาเกิบไว้ใส่ เกิบไว้ทั้งห้าลูกถุงมือของเด้
เอาถุงมือหายไปข้างหนึ่งอ่ะว้าย เดินไม่รู้กัน
มืออื่นของพ่ออีกเด้ มืออื่นของพ่อพ่อยังอยู่ใต้น้ำเลยของพ่อ มีอยู่ ไปบ๊ายบาย
อยู่กับปลาร้าแล้วน่ากินมากเลย สวยมากเลยอ่ะ ผลผักใจอะ สวยมาก เดี๋ยวเอาหอยก่อน
ชีวิตบ้านๆ เฮาเนาะ
หอยมีไฟอยู่ มีปลาตลาดสา
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทยาในเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า